โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้ก็เป็นตะลุยโจทย์ NL2 นะครับ Day ที่ 166 นะครับ ยังอยู่กับเรื่อง Infectious เหมือนเดิมนะครับ ก็ก่อนที่จะเริ่มทำโจทย์นะครับ น้องๆ คนไหนเนี่ยที่พอมีเวลานะ พี่ก็แนะนำว่าให้ลอง pause วิดีโอแล้วก็ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ย เวลาน้อยแล้วหรือว่ารีบแล้วไม่เป็นไรนะครับ ก็เปิดฟังเปิดกอคูณไปได้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับใครพร้อมแล้วไปฟังกันได้เลยนะครับ เคสนี้นะเป็นเคสผู้ป่วยชาย 30 ปีนะ มาด้วยเรื่อง non painful vertical white plaque นะครับ along the lateral border ของ tongue นะครับ แล้วก็ lesion เนี่ยมันติด นะ adherent กับ tongue เลยนะ น่าจะหมายถึงว่าติดแน่นนะครับ keyword ที่เขาต้องการจะสื่อนะ ถามเชื้อนะครับที่น่าจะทำให้เกิดนะครับ มี EBV นะ Staph aureus Strep pneumo นะครับ pox virus papilloma virus นะครับ อันเนี้ยถ้าเป็นพูดถึง white นะ white lesion ที่ปากเนี่ย สิ่งที่เราจะนึกถึงเป็นต้นๆเลยคืออะไรครับ พวก candidiasis พวก oral hairy leukoplakia หรือว่าพวก leukoplakia นะครับใช่ไหม แต่ในข้อนี้เขามี keyword เรื่องของ มันติดแน่นนะครับ ก็น่าจะสื่อว่าเขี่ยไม่ออกเนี่ย ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงว่า น่าจะเป็น oral hairy leukoplakia นั่นเองนะครับอ่ะ ไอ oral hairy leukoplakia เนี่ยนะครับ เชื้อก็คือ EBV นะ Epstein-Barr virus นั่นเองนะ หรือ human herpes virus type 4 นั่นเองนะครับ มันจะ associate กับ พวก immunocompromised หรือ HIV นะครับ ผู้ป่วย HIV เนี่ยนะครับ ก็ในคนอื่นๆไม่ค่อยเจอหรอก คือถ้าในข้อสอบอะถ้าบอกว่ามี oral hairy leukoplakia เราก็นึกถึงคนไข้น่าจะเป็น HIV เลยนั่นเองนะครับ นะ ทีนี้ลักษณะเป็นไง คือเนี้ยมันเป็น benign lesion นะครับ เป็น benign lesion นะ แล้วก็ มันจะ painless นะครับ แล้วก็เป็น irregular shape white plaque นะครับ white plaque ที่มันจะมีลักษณะเหมือนเป็นเส้นๆ บางที เหมือนเป็น hairy appearance feathery appearance เนี่ยเห็นไหม เหมือนเป็นเส้นๆเส้นๆเนี่ย เหมือนเป็นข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 นนั่นเองนะครับ แล้วมันตำแหน่งที่ common เนี่ยที่เป็นตรง lateral tongue นะ เนี่ยเห็นไหมในสองภาพนี้ ตรงอื่นก็เป็นได้นะ buccal mucosa uvula อะไรอะไรก็เป็นได้เหมือนกันนะ แต่ว่า palate อะไรก็เป็นได้ แต่ว่า common อะ lateral tongue นะ เราก็จำ keyword ไว้อันหนึ่ง แต่ keyword ที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือมันไม่สามารถที่จะขูดออกได้นะครับ cannot be scraped off นะ อันนี้ keyword ที่ต้องจำเลยนั่นเอง การ treatment เนี่ย สำหรับตัว lesion เนี่ยไม่ได้มี treatment ที่ต้องทำอะไร เพียงแต่ว่าเราก็ต้องไป treat underlying condition ของเขาให้ดีแค่นั้นแหละนะครับ ก็คือ HIV นั่นแหละนะครับ ไป treat HIV ให้ดีนั่นเอง ส่วน oral candidiasis จะต้องแยกกันนะ เพราะว่ามันเป็น white lesion เหมือนกัน คือยิง oral candidiasis อ่ะมันมีหลายฟอร์มนะ แต่ฟอร์มที่ common ที่สุดแล้วก็สอบก็คือ oral thrush นั่นเองนะครับ keyword ที่แยกออกกันง่ายๆเลยคือ scrape off ได้นั่นเองนะ คือขูดออกได้นั่นเอง แล้วขูดออกเสร็จอ่ะไอพื้นผิวที่หลังจากขูดเสร็จมันจะแบบแดงๆนะครับ นะจะแดงๆ แล้วมันเป็นตรงไหนได้บ้างนะ ก็เป็นได้หมดอ่ะ เป็นที่ลิ้น กระพุ้งแก้ม palate เนี่ย เห็นไหม uvula อะไรเป็นได้หมดนะครับ ถ้าทำ KOH มาก็เจอ round budding yeast cell with pseudohyphae นั่นเองอ่าน treatment นะครับ treatment เนี่ยใช้เป็น topical antifungal นะ เป็น first line นะ topical antifungal คือไอ clotrimazole oral troche เนี่ยคืออมนะ คืออม อมเนี่ยก็คือไม่นับว่าเป็น oral แบบ oral antifungal นะครับ มันนับว่าเป็นแค่ topical นะ เพราะว่าแค่อมเราไม่ได้กลืนเข้าไปเห็นไหมส่วน nystatin suspension ก็เอาไว้บ้วนใช่ไหมครับ ก็ถือว่าเป็น topical เหมือนกันนะครับ ไม่ได้กลืนเข้าไปนะโอเคไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีข้อสอบที่ออกคำว่า oral เนี่ย เราจะได้ไม่สับสน โอเคไหมครับอ่ะคราวนี้เอาตารางเปรียบเทียบกันนะสำหรับ oral hairy leukoplakia กับ oral candidiasis นะอ่ะเชื้อ EBV นะ oral candidiasis เป็น Candida albicans นะครับ แยกหลักๆ คือการขูดออกเนี่ย oral hairy leukoplakia ขูดไม่ออกนะครับ แต่ว่า oral candidiasis ขูดออกนะ การ treatment ไม่จำเป็นนะ ของ oral hairy leukoplakia เนี่ยที่ตรง lesion ไม่จำเป็นต้อง treat นะครับ ส่วน oral candidiasis เนี่ยก็ treat ไปนะให้ topical antifungal นะครับ ก็จะเลือกใช้เป็น clotrimazole oral troche ก่อน ก็คืออมนะครับ อม clotrimazole ก่อนนะครับ หรือว่าจะใช้เป็น nystatin suspension ก็คือบ้วนก็ได้เหมือนกันนะเห็นไหมแล้วก็ treat underlying ของเขาด้วยนะ ก็แบบถ้าเขาเป็น HIV ก็ treat HIV เขาใช่ไหมถ้าเกิดมี immunocompromise อะไรอื่นก็อาจจะต้องไป treat underlying ตรงนั้นนะครับเห็นไหมอ่ะมาดูโจทย์กันนะอย่างเงี้ยเห็นไหม white plaque ที่ lateral border เออ common ด้วยตำแหน่งก็ common นะ แล้วก็ lesion เนี่ยมัน adherent to tongue keyword เนี้ยคิดว่าน่าจะหมายถึงว่าติดแน่น คงน่าจะให้คำขยายความเพิ่มว่าขูดไม่ออกอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องตอบเชื้อเป็น EBV นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาอีกข้อหนึ่งนะครับ ผู้ป่วยชาย 35 ปีมี white patch นะครับที่ทอนซิลมาหลายเดือนนะ มาหลายเดือนไม่มีอาการอื่นๆนะครับปึ๊บปึ๊บไม่มีไข้ HIV positive CD4 250 นะครับ ถาม management นะครับเห็นไหม choice ก็มี anti fungal แต่ว่าให้เลือกระหว่าง oral กับ topical นั่นแหละนะครับ แล้วก็มี anti retroviral drug ก็คือ เห็น choice อย่างนี้เราก็นึกถึงอะไรครับ oral candidiasis นั่นเองคือเขาอาจจะให้keyword อะไรมาไม่ครบ แต่พอดีมันเดาได้จาก choice ว่าเขาต้องการจะถามเรื่องอะไร น่าจะเป็น oral candidiasis นั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาจะให้มาชัดๆเนี่ยไอ้ตรงไอ้ white patch เนี่ย ก็อาจจะต้องบรรยายว่ามันขูดออกได้อะไรพวกนี้นะที่เป็น keyword ช่วยแยกนะครับ แต่ทีเนี้ยที่พี่บอกไปก็คือเวลา treat oral candidiasis ก็ต้องให้เป็นอะไร topical antifungal นะครับ เพียงแต่ว่ามันคือ treat แค่ตัว lesion แต่เราต้อง treat underlying เขาด้วยใช่ไหมคนนี้เขาเป็น HIV นะครับ HIV positive เนี่ยนะครับ ปกติ HIV เนี่ยเมื่อไหร่ต้อง treat เมื่อไหร่ต้อง start ยาต้านไวรัสนะครับ ก็คือทุกกรณีนะครับ เป็น HIV ไม่สนใจ CD4 นะ ทุกกรณีให้ยาต้านไวรัสหมดนะครับ ดังนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อ B นะครับ ก็คือ topical antifungal แล้วก็ oral antiretroviral drug นั่นเองนะครับ เห็นไหมข้อนี้เป็น candidiasis นะครับ ข้อเมื่อกี้เป็น oral hairy leukoplakia นะครับ ก็สองภาวะนี้ต้องแยกออกจากกันนะครับ คงต้องเล่นประเด็นนี้แน่ๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ oral hairy leukoplakia แล้วก็ oral candidiasis นะครับ น้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับ โอเค ก่อนจากกันไปนะครับ พี่ก็โปรโมทนิดนึงนะครับ ตอนนี้พี่มีคอร์สตะลุยโจทย์นะครับ NL2 เฉพาะบทของ Medicine นะครับ ถ้าเกิดน้องๆ คนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถ inbox นะครับ เข้ามาที่หรือว่า สอบถามเข้ามาในที่ LINE แอดได้เลยนะ เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Day 167 ครับ สวัสดีครับ